สวัสดีค่ะ แพทย์แผนจีนเพชรรัตน์เจิมวิวัฒน์นะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่อง ห้า ธาตุของแพทย์แผนจีนหรือว่าอู่สิงค่ะ แพทย์แผนจีนใช้ในการวิเคราะห์ร่างกายนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าร่างกายของเราค่ะ เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ อาหาร หรือว่าอากาศค่ะ ถ้าหากว่าธาตุเสียสมดุลก็จะทำให้เกิดโรคได้ค่ะ ห้าธาตุได้แก่ หนึ่ง นะคะ มู่หรือว่าธาตุไม้ค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงกับตับแล้วก็อารมณ์ ถ้าหากธาตุไม้เสียสมดุล ก็จะทำให้เครียดง่าย ปวดหัว ไมเกรนได้ง่ายค่ะ ธาตุที่สองนะคะ ขวหรือว่าธาตุไฟค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบหัวใจนะคะ ถ้าธาตุไฟเสียสมดุลก็จะทำให้นอนไม่หลับ ใจสั่น หรือว่าวิตกกังวลได้ง่ายค่ะ ธาตุที่สาม ถู่หรือว่าธาตุดินค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับระบบม้ามหรือว่าย่อยอาหาร ธาตุม้ามเสียสมดุลก็จะทำให้ท้องเสียได้ง่าย ท้องผูกง่าย อ้วนง่าย ระบบเผาผลาญไม่ดีค่ะธาตุที่สี่นะคะ จิน หรือว่าธาตุทองค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบปอดแล้วก็ภูมิคุ้มกันค่ะ ถ้าหากธาตุทองเสียสมดุล ก็จะทำให้ไอเรื้อรัง ไซนัสภูมิแพ้ หรือว่ามีภูมิแพ้ผิวหนังได้ง่ายค่ะ ธาตุที่ห้านะคะ สุย หรือว่าธาตุน้ำ จะเชื่อมโยงกับไต ฮอร์โมน แล้วก็ระบบสืบพันธุ์ค่ะ ถ้าธาตุน้ำเสียสมดุล ก็จะทำให้แก่เร็ว ฮอร์โมนแปรปรวน ปวดเอว ปวดเข่าได้ง่ายค่ะ โดยปกติแล้วร่างกายก็จะมี ห้า ธาตุนี้อยู่อย่างสมดุลนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพดีค่ะ แต่ถ้าหากธาตุไหนมากหรือน้อยเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดโรคได้ค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจที่จะเข้ามาตรวจเช็คสุขภาพ เช็คสมดุล สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์แผนจีนได้ที่ Pace Wellness นะคะ